สวัสดีครับ ผมหมอเส็งนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาทำความเข้าใจกับท่านเกี่ยวกับเรื่องสรรพคุณของว่านชักมดลูก เรื่องมดลูกไม่ดีนะครับ มันจะมีอาการ หน่วงท้องน้อยหรือเจ็บท้องน้อยบ่อยๆ ถ้าเป็นมากเนี่ยบางทีมดลูกเนี่ยมันจะเคลื่อนมาอยู่ถึงปากช่องคลอด แล้วก็แก้ไขไม่ได้ ยิ่งสมัยก่อนเนี่ยผ่าตัดไม่ได้นะครับ นะฮะไม่มีเรื่องเกี่ยวมดลูกต่ำมาคาช่องคลอดเนี่ย ผ่าตัดไม่ได้นะครับ แต่ว่าว่านชักมดลูกเนี่ยมันมีมีคำคำว่าชักอยู่ ชักหมายถึงคำว่าดึง เพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยจึงใช้ว่านชักมดลูกเนี่ยเวลามดลูกต่ำมาคาช่องคลอดเนี่ยกินว่านแล้วมันจะชักขึ้นมา เป็นเรื่องแปลกนะครับ เป็นเรื่องแปลกมากที่มดลูกมีน้ำหนัก สามสี่ขีด แต่ว่าเรากินเข้าไปฤทธิ์ยาสามารถชักมดลูกให้เข้าอู่นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องมดลูกของคนโบราณจึงมีน้อยมาก นอกจากนั้นนะครับ ว่านชักมดลูกเนี่ยมันยังทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์ เสน่ห์ตรงไหนหรือเปล่า อะไรที่หย่อนยานในร่างกายเนี่ยกระชับขึ้นมา อกหย่อนยานหน้าอกหย่อนยาน กล้ามเนื้อแขนหย่อนยาน มดลูกหย่อนยาน หรือว่าหน้าท้องหย่อนยานเนี่ยกระชับเข้าไปหมด แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเต่งตึง ผิวสวยนะครับ ไอ้ฝ้าเฟอร์กะเกิดอะไรเนี่ยมันจะจางหายไปเยอะ